สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบอีกแล้วกับ teacher นางในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ต่อมาวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะคำพ้องต้องพิจารณาค่ะ นักเรียนนะคะอ่านคำประพันธ์น้ำใจที่มีให้กัน พร้อมทั้งสังเกตคำที่เป็นตัวอักษรสีนะคะ เพลาเช้าวันหนึ่ง เพลาล้อหลุด รถต้องหยุดซ่อมแซมเร่งแก้ไข หนุ่มแขมเข้ามาช่วยอย่างเร็วไว ซาบซึ้งใจให้ซ้อมเงินแสนยินดี ทุกวันยิ้มวันนี้ยายดูเป็นทุกข์ หมดสนุกแหวนหล่นลงพงแขมหนี ทราบแล้วช่วยกันหาอย่าช้าที บทกลอนนี้มีคำพ้องลองค้นดู ในส่วนนะคะคำที่เป็นตัวอักษรสีที่มีข้อแตกต่างกันดังนี้นะคะ ส่วนที่1นะคะคำว่า เพลานะคะ ที่2นะคะเขียนเหมือนกันกับคำว่าเพลานะคะ ซึ่งอ่านได้ว่าเป็นเพลาค่ะ ต่อมานะคะคำว่าแขมหรือแขมสามารถอ่านได้2รูปนะคะ ทีนี้หนูมาดูนะคะสำหรับคำเหล่านี้เรียกว่าคำพ้องรูปนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ ซ่อม ซ้อม ทราบ ทราบ ทุก ทุกคำเหล่านี้นะคะเรียกว่าคำพ้องเสียงค่ะ คำพ้องหมายถึงคำที่เขียนเหมือนกัน หรือออกเสียงเหมือนกัน แบ่งเป็น2ชนิดดังนี้นะคะ มีคำพ้องรูปกับคำพ้องเสียง ลักษณะของคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะคะคำพ้องรูปเขียนเหมือนกัน อ่านต่างกัน ความหมายต่างกัน คำพ้องเสียงอ่านเหมือนกัน เขียนต่างกัน ความหมายต่างกันค่ะ ตัวอย่างคำพ้องรูปนะคะคำว่าเพลาอ่านว่าเพลาซึ่งหมายถึงเบาลง หรือแกนสำหรับให้ล้อหรือใบจักรหมุนนะคะ ต่อมา เพลานะคะ หมายถึงเพลา หรือหมายถึงเราแปลอย่างหนึ่งก็คือเวลานะคะ ต่อมาปรัก อ่านว่าปรัก ซึ่งหมายถึงเงิน แปลอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลัก ซึ่งหมายถึงการหักนะคะ กรีหรือกรีนะคะ กรีหมายถึงโครงแข็งแหลมที่หัวกุ้ง กะรีหมายถึงช้างค่ะ ต่อมาเสมานะคะ หมายถึงเครื่องหมายบอกโบของเขตโบสถ์นะคะ สเหมาหมายถึงต้นหญ้าค่ะ ตัวอย่างคำพ้องเสียงนะคะคำพ้องเสียง กลางนะคะ การกอากาการอการ อ่านว่าการหมายถึงงาน สิ่งหรือเรื่องที่ทำนะคะ กอากาการอการนวเนนกรัน อ่านว่าการหมายถึงเหตุหรือ เขามูลนะคะ ต่อมากอากากาลอการ อ่านว่าการหมายถึงเวลาค่ะ ต่อมากออากากายอการจอจานนอหนูกรัน อ่านว่าการหมายถึงทองค่ะ ในส่วนของคำพ้องเสียงนะคะคำว่าจัน จออะนอจันอ่านว่าจันหมายถึงชื่อไม้ต้นขนาด กลางถึงขนาดใหญ่ ผลสุกสีเหลืองหอมและกินได้นะคะ จออะจะจะนอจันทอทหารนอหนูกรันอ่านว่าจันซึ่งหมายถึงชื่อพันไม้บางชนิดที่มีเนื้อไม้ดอกหรือผลหอมใช้ทำยาและปรุงเครื่องหอมนะคะ จออะจะจะนอจันทอทหารนอเรือกรันอ่านว่าจันหมายถึงดวงเดือนนะคะ ตัวอย่างต่อมาคำว่าทันทออะทะทะนอทันอ่านว่าทันหมายถึงเป็นไปพอดีเวลาที่กำหนด ต่อมาทออะทะทะนอตันทันตอเต่ากรันอ่านว่าทันหมายถึงฟัน งาช้าง ทออะทะทะนอเนนทอนมทูกรันอ่านว่าทันหมายถึงโทษที่เนื่องด้วยความผิด ต่อไปทออะทะทะยอทันอ่านว่าทันหมายถึงข้าวเปลือก คำพ้องเสียงคำต่อมาคำว่าประพาสประพาสนะคะป ปรรอะปะพออาภาพาสอพาสอ่านว่าประพาสหมายถึงไปต่างถิ่นหรือต่างแดนหรือไปเที่ยวนะคะ ประพาสปรอะประพอสำเภาสระอาสบรสีอ่านว่าประพาสหมายถึง ตรัสบอกหรือพูดนะคะ ปรอะปะพอสำเภาสระอาสอเสืออ่านว่าประภาสหมายถึงแสงสว่าง คำพ้องเสียงนะคะ ต่อมาคำว่าบาท บอาบาบาตรอบาทนะคะ ซึ่งอ่านว่าบาท หมายถึงภาชนะชนิดหนึ่งสำหรับพระภิกษุสามเณรใช้รับอาหารบิณฑบาตนะคะต่อมาบอาบาบาทอบาท อ่านว่าบาท หมายถึงมาตราเงิน100 สตางค์หรือ4 สลึงเท่ากับ1 บาทนะคะบอาบาบาสอสารา อ่านว่าบาท หมายถึงบ่วง บอาบาบาสอ สารากอไก่กะลานอ่านว่าบาท ซึ่งหมายถึงลูกเต๋า คำพ้องเสียงคำว่าพักนะคะพออะพะพะกอพัก อ่านว่าพักหมายถึงหยุดชั่วคราว พอพานรอเรือสองตัวคอควายอ่านว่าพัก หมายถึงหมู่คนที่เข้ารวมกันเป็นพวกเป็นฝ่าย พออะพะพะกอไก่ตอเต่ารอเรือกรันอ่านว่าพักหมายถึงหน้า พอสำเภาไม้หันอากาศกอไก่สบริสีกรันอ่านว่าพักหมายถึงเหยื่ออาหาร คำว่าพันพออะพะพานอพันอ่านว่าพันหมายถึงวงรอบ ด้วยสิ่งที่เป็นเส้นสายนะคะ หรือสิ่งที่มีลักษณะเช่นนั้น พออะพะพานอพันทอทงกรันอ่านว่าพันหมายถึงข้อผูกมัดหรือข้อผูกพัน พออะพะพานอพันทอทงสระอุกรันอ่านว่าพันหมายถึงพวกพ้องเชื้อสายวงวาน พอพานรอเรือสองตัวนอนเนนอ่านว่าพันหมายถึงสีของผิว ต่อไปคำว่าพุธนะคะพออุพุพุดอพุธอ่านว่าพุธหมายถึงชื่อไม้พุ่มหรือไม้ต้น ดอกสีขาวกลิ่นหอม ต่อไปพออุพุพุทอทหารทอธงอ่านว่าพุธซึ่งหมายถึงผู้ ตรัสรู้นะคะพออุพุพุทอธงอ่านว่าพุธหมายถึงชื่อดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดในระบบสุริยะมองเห็นด้วยตาเปล่าชื่อวันที่ 4 แห่งสัปดาห์ ต่อไปคำว่าผู้นะคะ พอ พึ่งสระอูไม้โทอ่านว่าผู้ หมายถึงคำที่ใช้แทนบุคคลหรือใช้แทนคำว่าคนนะคะ พออูภูภูไม่เอกผู้อ่านว่าผู้ ซึ่งหมายถึงกลุ่มหรือกระจกที่ประกอบด้วยขนสัตว์ไหมได้หรือสิ่งต่างๆที่คล้ายกันนะคะพอสำเภาสระอูไม้เอกอ่านว่าผู้หมายถึงชื่อแมลงหลายชนิดที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายผึ้งมักอาศัยอยู่โดดเดี่ยวเป็นคู่หรือรวม 2-4 คู่แต่ไม่เป็นกลุ่มใหญ่เหมือนผึ้ง คำว่ารถนะคะรอโอรรอรอรถอ่านว่ารถหมายถึงเทราดสาดฉีดหรือโปรยน้ำหรือของเหลวนะคะไปยังสิ่งหนึ่งเพื่อให้เปียกหรือ ให้เปียกชุ่มนะคะ ต่อไปคำว่ารอโอรรถอถุงนะคะอ่านว่ารอ รถหมายถึงยานพาหนะทุกชนิดที่ใช้ในการขนส่งทางบกซึ่งเดินด้วยกำลังเครื่องยนต์นะคะกำลังไฟฟ้าหรือพลังงานอื่นยกเว้นรถไฟ ต่อไป รอเรือสอเสืออ่านว่ารถ หมายถึงสิ่งที่รู้ได้ด้วยลิ้นเช่นเปรี้ยวหวานเค็มฝาดนะคะ คำว่าสันสออะสะสะนอสารตอเต่ากรันอ่านว่าสันหมายถึงเงียบสงบสงัด สอเสือไม่หันอากาศนอเนนทอนำโทกรันอ่านว่าสันหมายถึงป่าทึบดงที่รก สอเสือรอเรือสองตัวอ่านว่าสันหมายถึงเลือกคัด สอเสือรอเรือสองตัวคอควายการันอ่านว่าสันซึ่งหมายถึงสร้างให้มีให้เป็นขึ้นนะคะ คำว่าสารสออาสาสานอสารอ่านว่าสารหมายถึงอาการที่ใช้เส้นตอกทำด้วยไม้ไผ่นะคะไว้กก ใบลานเป็นต้นขัดกันให้เป็นผืนหรือรูปร่างต่างๆนะคะ สออาสาสารอเรืออ่านว่าสารหมายถึงข้อความถ้อยคำหรือเรื่องราวหนังสือนะคะ ต่อไปสอสลาสระอารอริงอ่านว่าสารหมายถึงคณะบุคคลที่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีโดยดำเนินการตามกฎหมายที่สิ่งสถิตของเทวดาหรือเทพารักษ์หรือเจ้าผีนะคะ คำว่าสุขนะคะซออุสุสุกอสุขอ่านว่าสุขหมายถึงพ้นจากหามเปลี่ยนสภาพจากดิบด้วยกรรมวิธีต่างๆเช่นต้มผัดย่างนะคะซออุสุสุขอสุขอ่านว่าสุขหมายถึงความสบายกายสบายใจ สอสลาสอุกอไก่เรือเรือกรันอ่านว่าสุขหมายถึงชื่อดาวเคราะห์ดวงที่สองในระบบสุริยะหรือชื่อวันที่6ของสัปดาห์ นักเรียนฝึกอ่านคำพ้องและประโยคที่มีคำพ้องพร้อมกันนะคะ การเรียน เหตุการณ์ฤดูกาล กาญจนบุรี เครื่องหมายดอกจันดวงจันทร์ดอกไม้จันทน์ ทันเวลา ทันตแพทย์ โทษทัณฑ์ ธัญพืช บาดเจ็บ บิณฑบาต ตักบาตร บ่วงบาศ พักผ่อน พลักพวก พระพักตร์ ภักษาหาร ผูกพัน สัมพันธ์ เผ่าพันธุ์ ผิวพรรณ ดอกพุธพุทธรักษาวันพุธ ผู้ปกครอง พู่กันแมลงภู่รถน้ำรถยนต์รสชาติ สุขสันต์ไพศาลเลือกสรรสร้างสรรค์ จักสานนิตยสารศาลเจ้า ข้าวสุกความสุขวันศุกร์ ป่าไม้ถูกทำลายไปมากทำให้ฝนไม่ตกตามฤดูกาลคำว่าฤดูกาลซึ่งหมายถึงเวลาหรือคราวนะคะ ความรักความห่วงใยคือสาย พันในครอบครัว สายสัมพันธ์หมายถึงความผูกพันกันมาช้านาน ความหมายที่เกี่ยวข้องก็คือมิตรไมตรีกันที่นานนะคะ แม่ปรุงอาหารได้รสชาติถูกปากทุกคน รสชาติหมายถึงรสนะคะ สื่อมวลชนควรเลือกสรรแต่รายการที่มีประโยชน์สำหรับเยาวชน เลือกสรรหมายถึงพิจารณาคัดเอาแต่สิ่งดีๆนะคะ สรุปความรู้นะคะคำพ้องรูปเขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน ส่วนคำพ้องเสียง อ่านออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกันนะคะ เด็กๆนะคะ ต้องทวนความรู้นะคะ เกี่ยวกับคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะคะ ว่ามีความหมายอย่างไรคำพ้องรูปเป็นอย่างไรคำพ้องเสียงเป็นอย่างไรนะคะคำพ้องรูปเขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันคำพ้องเสียงอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนแตกต่างกันนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวท้ายชั่วโมงที่จะมี ข้อสอบให้นะคะ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ